ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หน้ามันเป็นสิวง่าย และกำลังมองหา cleanser สำหรับล้างหน้าอยู่ ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Tarn Around อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะตาลจะมารีวิว cleanser ล้างหน้านะคะของ Cerave สองสูตรด้วยกันค่ะ ก็คือ สอง ตัวนี้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ Cerave SA Smoothing Cleanser ค่ะตัวนี้นะคะส่วนตัวที่สองนะคะก็คือ Cerave Hydrating Cream to Foam Cleanser ค่ะ ก็ต้องบอกนะคะว่าสำหรับ Cerave เขาพัฒนา cleanser มาแบบหลายสูตรมากๆนะคะ เพื่อให้เหมาะกับปัญหาผิวของแต่ละคนนะคะคือสมมติว่าใครเคยแบบไปดูร้านที่ขายเนี่ยก็จะแอบงงเล็กน้อยว่าฉันควรจะต้องใช้สูตรไหนดีนะคะสองตัวนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวดังมากๆ คือมีคนพูดถึงเยอะมากๆนะคะ ทั้งแบบในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะคะคนก็กรี๊ดกราดเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็น favorite ของบตบกหลายๆท่านเลยค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้ตันก็เลยหยิบมารีวิวแบบเต็มๆค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวพร้อมไปดูกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก่อนอื่นมาบอกสภาพผิวของตาลก่อนดีกว่าค่ะ สภาพผิวของตาลนะคะ ก็จะเป็นคนผิวมันนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนแบบผิวมันขาดน้ำประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นสิวค่อนข้างง่ายค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ผิวหยาบกร้านค่อนข้างง่ายนะคะ คือถ้าไม่ได้แบบมีการผลัดเซลล์ผิวที่ดีพอเนี่ย ก็จะรู้สึกเลยว่าผิวเราจะเริ่มสากโดยเฉพาะบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาแบบเดียวกันนะคะ ก็ต้องติดตามคลิปนี้ค่ะว่าผลลัพธ์หลังการใช้สองอันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ คือเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย Cerave SA Smoothing Cleanser ค่ะ ตัวนี้จริงๆอ่ะเป็นตัวที่ตาลเคยพูดไปแล้วในคลิปสิวนะคะ แต่ว่าก็พูดแบบเร็วๆนะ เพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยมารีวิวแบบจัดเต็มอีกทีนึงค่ะสำหรับจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาผิวหยาบกร้านนะคะ ซึ่งทางแบรนด์เคลมว่าจะสามารถเห็นผลภายใน สาม วันค่ะสำหรับปัญหาผิวหยาบกร้านนะคะ มาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ก็คือเกิดจากชั้นประกันผิวของเราถูกทำลายนะคะ หรือว่าเซลล์ผิวของเราเนี่ยมันแบ่งตัวมากผิดปกตินะคะทำให้เกิดการสะสมของ dead cell อยู่ที่ชั้นผิวของเรานะคะ ทีนี้เนี่ยพอ dead cell มันสะสมอยู่บนชั้นผิวของเราใช่ไหมคะ เมื่อไปถูกกับไขมันส่วนเกินบนใบหน้าเราเนี่ยนะคะ มันผสมกันแล้วมันก็ตกลงไปอุดตันในรูขุมขนของเรานะคะทำให้เกิดสิวขึ้นเองค่ะซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็บอกว่าเขาจะมาช่วยแก้ปัญหาจุดนี้ค่ะ ทีนี้มาดูที่ส่วนผสมของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมของ บี เอช เอ แล้วก็ พี เอช เอ นะคะ ซึ่งช่วยในการผลัดผิวอย่างอ่อนโยนค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมี ceramide ceramide ช่วยอะไร ceramide ก็คือช่วยในเรื่องของให้ความชุ่มชื้น แล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวนั่นเองทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังมีไนอาซินาไมด์นะคะ ที่ช่วยลดในเรื่องของการระคายเคืองนะคะ รวมถึงมี hyaluronic acid นะคะ ที่ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ในผิวค่ะ และที่สำคัญตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะคะ ใครที่สมมติว่าแพ้กังวลเรื่องน้ำหอมนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีค่ะ สำหรับเนื้อผลิตภัณฑ์ของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเจลใสค่ะ พอถูกน้ำถูแล้วก็จะเกิดฟองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะล้างหน้าโชว์ให้ดูกันเลยนะคะ หน้าก็คือแบบสดมาก เพิ่งตื่นนอนจริงๆเลยนะคะ อันนี้เรียวไปไหมคะ วิธีล้างก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็ถูให้เกิดฟองบนมือนิดนึงอ่ะ เราตาลก็จะถูบนใบหน้าเบาๆนะคะ ให้ทั่วใบหน้าค่ะ
All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
ทีนี้มาดูผลลัพธ์หลังการล้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะพอล้างแล้วเนี่ยตารู้สึกว่าทันทีหลังล้างเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าผิวแห้งตึงนะคะ ก็ตอนแรกก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าเออถ้าผลัดเซลล์ผิวบางทีมันจะไม่มีผิวแห้งตึงอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะสำหรับตานะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้พิสูจน์แล้วในสามวันรู้สึกว่าเออผิวหน้ามันเรียบเนียนขึ้นจริงๆ คือมันแบบช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนแบบที่แบรนด์เคลมไว้จริงๆนะคะ ตัวนี้ก็เลยชอบมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยอย่างที่เห็นไปใช้มาแบบเนี่ยครึ่งขวดแล้วเพิ่งเอามารีวิว <laughs> เออก็ชอบมากจริงๆนะคะ ใช้ไปครึ่งขวดแล้วตอนนี้ก็เลยไปสอยเตรียมไว้ตุนไว้อีกหนึ่งอันประหนึ่งกลัวคนแย่งนะคะ ก็ตุนไปแล้วเรียบร้อยดังนั้นน่ะตัวนี้ใช้หมดไปต่อแน่นอนค่ะ ทีนี้สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ขอเพิ่มนิดนึงแล้วกันยังไม่จบขอเพิ่มดราม่าไม่ได้เดี๋ยวชีวิตไม่มีสีสัน ก็คือตัวนี้ค่ะเขาบอกว่าบางคนนะก็บอกว่าเออของเขามีปัญหาในเรื่องสนิมขึ้นทุกคน ซึ่งมันก็คือเกิดจากไอ้ตรงสปริงที่ตรงคอขวดตรงนี้นะคะที่ทำให้เป็นสนิมอืมเหมือนกับบวกกับความชื้นในห้องน้ำอะไรประมาณนี้เป็นสนิมเกิดขึ้น ซึ่งก็ไม่ได้เป็นทุกขวดนะคะ มาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าของตาลรอดไม่รอดใช้มาครึ่งขวดขนาดนี้ รอดหรือเปล่านะ ทาดา ยังรอดอยู่นะคะ ยังไม่มีสนิมนะคะทุกคน อ่ะรอด อันนี้ก็ไม่เคยเปิดดูเลยนะ ถ้าสมมติว่าเป็นนี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ทุกคนคะจริงๆประเด็นเนี้ยมันก็แอบน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้ถ้าถูกความชื้นอ่ะ เออความชื้นมันเข้าไปมันก็เกิดโอกาสแบบที่จะเป็นสนิมได้ ซึ่งตัวนี้มันเป็นเจลล้างหน้าใสเข้าใจป่ะ มันก็ต้องอยู่ในห้องน้ำอยู่แล้วดังนั้นอ่ะ เรื่องความชื้นมันก็เป็นอะไรที่แบบต้องเผชิญอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เขาบอกว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าใครเจอปัญหานี้สามารถส่งไปเคลมกับเขาได้เลย ไม่ต้องทิ้งนะคะ ทุกคนเสียดายค่ะ มาต่อที่ตัวที่สองกันดีกว่านะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Cerave Hydrating Cream to Foam Cleanser ค่ะ อันนี้เป็นสำหรับ for normal to dry skin นะคะ แต่สำหรับใครที่ผิวมันก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ถามว่าจุดเด่นของตัวนี้คืออะไรนะคะ ตัวนี้นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือว่ามีคุณสมบัติในการที่สามารถล้างเมคอัพได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นเมคอัพที่แบบไม่กันน้ำนะคะทุกคน มาดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ส่วนผสมของเขานะคะ ก็จะมี amino acid นะคะ ซึ่งช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะเหมือนเดิมเลยก็คือมี ceramide นะคะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น เสริมเกราะป้องกันผิวนะคะ รวมถึงมี hyaluronic acid นะคะแล้วก็วิตามิน บี ห้า ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ในผิวนะคะ นอกจากนั้นตัวนี้ที่เสริมเข้ามานะคะก็คือในเรื่องของสารทำความสะอาดผิว ช่วยทำความสะอาดผิวนะคะ และล้างเมคอัพในขั้นตอนเดียวค่ะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวระคายเคืองง่ายจะได้ไม่ต้องไปรบกวนผิวในหลายขั้นตอนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีเทคโนโลยี เอ็ม วี อี เสริมเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ cerave เองเลยนะคะ ก็คือปล่อยความชุ่มชื้นเข้าสู่ผิวได้อย่างยาวนานตลอดวันเลยค่ะสำหรับตัวนี้เหมาะกับใครนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวธรรมดาไปถึงผิวแห้งนะคะ รวมถึงคนที่ระคายเคืองง่ายนะคะ ซึ่งก็คือตัวตาลนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อผลิตภัณฑ์ของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อคล้ายครีมค่ะ ตามชื่อของเขาเลยนะคะ แล้วก็ถูพอถูและถูกน้ำก็จะเกิดฟองค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think
สำหรับผลลัพธ์หลังล้างหน้านะคะ ก็จะรู้สึกว่าหน้าเนี่ยรู้สึกแบบสะอาดโดยที่ไม่แห้งตึงค่ะ ให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดีเลยค่ะ ส่วนตัวตาลนะคะ ก็จะชอบใช้ตัวนี้ในวันที่แบบไม่ได้แต่งหน้าอะไรมาก อาจจะทาแค่กันแดดที่ไม่ได้กันน้ำอะไรมากนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ไปเลยเพื่อแบบให้รู้สึกว่ามันสะอาดนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นถ้าสมมติว่าวันที่แบบแต่งหน้าเยอะๆ จัดเต็มทารองพื้นอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้แน่นอนว่ามันไม่อยู่อยู่แล้ว เราต้อง cleanser ตามปกติเขาอาจจะแบบใช้ oil หรือใช้ balm ตามปกติที่ใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เพื่อเป็นการ double cleanse นะคะ การ double cleanse ก็เหมือนแบบ feel เหมือนแบบเราเก็บตกอะตอนที่เราล้างหน้าในขั้นตอนแรกมันอาจจะแบบหลงเหลืออะไร something อยู่ ตัวนี้ก็มาช่วยแบบเก็บกวาดให้มันไม่หลงเหลือสิ่งเหล่านั้นอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราล้างหน้าไม่สะอาดก็จะเป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้เช่นกันค่ะ ทีนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันมีประสิทธิภาพในการล้างเมคอัพถูกไหมดังนั้นเรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่ามันสามารถล้างเมคอัพได้มากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็สำหรับสิ่งที่จะหยิบมาทดสอบในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ตาลชอบใช้ในวันแต่งหน้าเบาๆนะคะ ก็คือได้แก่แป้งฝุ่น แป้งผสมรองพื้น blush on แล้วก็ lip oil ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะทาผลิตภัณฑ์แต่ละตัวไปบนท้องแขนก่อนเลยค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be
จากนั้นนะคะ เราก็มาลองล้างเครื่องสำอางเมื่อสักครู่ด้วย cleanser ของ Cerave ตัวนี้กันเลยค่ะ
everything, see you in the next life.
Be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
ในขั้นตอนการล้างนะคะ ทุกคนก็ต้องตั้งใจถูให้เวลากับน้องเขานิดนึงนะคะ เพื่อให้เครื่องสำอางออกอย่างหมดจดค่ะ อย่าผ่านน้ำกันนะทุกคน ให้เวลานิดนึง
Maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
ผลการล้างนะคะ ดูด้วยตาเปล่าก็ดูเกลี้ยงแล้วนะคะ แต่ถามว่าพอไหม ยังไม่พอของเราจะต้องพิสูจน์ต่อนะคะ ว่ามันยังหลงเหลืออะไรอยู่ไหมนะคะ ตันก็เลยใช้ micellar water ที่เช็ดเครื่องสำอางเนี่ย ลองมาเช็ดดูแต่ละจุดอีกทีนะคะ ว่าเกลี้ยงไหม
That's a cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
ซึ่ง ปรากฏนะคะว่าแต่ละจุดเนี่ยสำลีก็ดูสะอาดเกลี้ยงเกลาดีจริงๆค่ะ
Some of us
ก็ทดสอบแล้วว่าล้างสะอาดจริงๆค่ะ ผ่านฉลุย
Not okay. All I want, and I pray, all I need are some better
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ชอบเช่นกันนะคะ เพราะว่าใช้หมดไปหลายหลอดแล้วนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก็บไว้นะ อันเนี้ยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้อยู่นะ ส่วนตัวนี้ก็คือกำลังตุนไว้อยู่นะคะ ยังไม่ได้แกะเลย ก็คือแบบชอบจริงๆนะคะ ก็เลยซื้อมาแล้วหลายหลอดมากเลยค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ตาลก็จะใช้ในรูทีนของตาล ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันเนี้ยตอนเช้านะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตอนเย็นสำหรับเพื่อแบบเก็บกวาดเมคอัพค่ะก็จบไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็พอเท่านี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Chest and it squeezed till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change.